แดนเกี่ยวกับพญานาคก็เรียกว่า14อ่องช่องบาดาลแต่ในเมื่อมีข้างบนมันก็ต้องมีข้างล่างคือมันมีทางขึ้นทางลงอยู่ของจักรวาล
อ่า ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นที่อยู่ของมหาเทพก็คือเปรียบเสมือนของไกรลาสในวิจิตรศิลป์ขึ้นมาเปรียบเสมือนที่อยู่ของมหาเทพขึ้นมาตรงนี้
อ่า อ่า ครับโอเค
นะครับ
หน้าครูเป็นใครบ้างครับ
หน้าครูมีเยอะเลยนะครับมีพระพรหมมีพระศิวะที่จริงแล้วมันเป็นปู่เสือปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็เศียรน้นที่มีเสืออยู่ข้างบนก็คือปู่ฤาษีพยัคฆ์เวรุอะจันเป็นเจ้านะครับแล้วก็นี่เป็นปู่ฤาษีตาไฟภาคพรหมแล้วก็ปู่นาคราชแล้วก็มีองค์เทพเทวาแล้วก็ฤาษีหลายๆ
อ่า ครับ อาจารย์
พระองค์
เหล่านี้มาตอนไหนครับหรือมาตอนที่เรื่อยมาเรื่อย
มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆลูกศิษย์นำมาถวายนะครับลูกศิษย์บอกว่าอยากถวายองค์ครูองค์นู้นองค์นี้อาจารย์สามารถถวายได้ไหมก็ได้นะครับแล้วก็เราได้ปัจจัยจากที่ลูกศิษย์มาสักยันต์หรือว่ามาดูดวงลงนะเราก็ไปบูชามาเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน
ๆเดี๋ยวอาจารย์ครับเงินจากบูชาวัตถุมงคลเนี่ยอาจารย์ไปใช้ทำอะไรบ้าง